Phatthalung เมืองเก่าครั้งกรุงศรีอยุธยา ได้เจริญรุ่งเรืองมาจวบจนทุกวันนี้ พัทลุงมีดี วัฒนธรรมประเพณี วิถีเรื่องราว โบราณสถาน ศาสนวัตถุ ปูชนียสถาน ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม อุโบสถ เจดีย์ อนุสาวรีย์ซึ่งคุณค่า ความศรัทธาเชื่อถือ ประติมากรรมที่ทำด้วยโลหะและปูนปั้น พระพุทธรูปโลหะหล่อด้วยสำริดเงินและเงินยวง จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ หัตถกรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย เช่น หัตถกรรมกระจูด หัตถกรรมกะลามะพร้าว หัตถกรรมแกะหนัง หัตถกรรมทอผ้า ภูมิปัญญาและวัฒนธรรม เราต้องช่วยกันดูแลรักษาให้อยู่นานแสนนาน เป็นมรดกสืบสาน เชิดชู คู่เมืองลุง
พัทลุงเป็นเมืองเก่า เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาได้เจริญรุ่งเรืองมาจวบจนปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะศาสนวัตถุ ปูชนียสถาน ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม อุโบสถเจดีย์ อนุสาวรีย์ซึ่งมีคุณค่า ความศรัทธาเชื่อถือประติมากรรมที่ทำด้วยโลหะและปูนปั้น พระพุทธรูปโลหะหล่อด้วยสำริดเงินและเงินยวง จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ หัตถกรรมท้องถิ่นที่หลากหลาย เช่น หัตถกรรมกระจูด หัตถกรรมกะลามะพร้าว หัตถกรรมการแกะหนัง หัตถกรรมทอผ้า ภูมิปัญญา และวัฒนธรรม ซึ่งเราจะต้องช่วยกันดูแลรักษาให้อยู่นานแสนนาน เป็นมรดกตกทอดหรือสืบทอด เชิดชูคู่บ้านคู่เมืองพัทลุงต่อไป
พัทลุงมีดี ประเพณีเลิศล้ำ วัฒนธรรมงามตา วัดวาเวียงวัง เมืองหนังโนรา ต้นกำเนิดก่อเกิดมโนรา ศิลปะและเอกลักษณ์ปักใต้ เสียงดนตรีปี่ทับ ชิงฉับกลองโมง โหมโรงการแสดง กึกก้อง กลอนร้องทำนองรับ ขยับท่วงท่าร่ายรำ สง่างามและอ่อนช้อย ของเหล่ามโนรา สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งศิลปะวัฒนธรรม ความงดงาม ประเพณี วิถีเมืองใต้ พระพุทธนิรโรคันตรายชัยวัฒน์จตุรทิศสร้างตามความเชื่อและโบราณประเพณีของบ้านเมืองที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตามแบบศิลปะสุโขทัยพระพักตร์แจ่มใสพระเนตรเปิดพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายพระบาทขวาทับพระบาทซ้ายปางสมาธิประทับขัดสมาธิราบหล่อด้วยสำริดขนาดหน้าตักกว้าง 49 นิ้วเป็นจตุรพุทธปราการพระพุทธรูปปกบ้านคู่เมืองหรือพระอารามที่มีมหิทธานุภาพที่ล้ำลึกปกป้องพยันตรายจากอริราชศัตรูปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลเสริมดวงชะตาเมืองตลอดทั้งคุ้มครองอาณาประชาราษฎร์ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตามตำราพุทธชัยปราการที่สืบทอดมาแต่โบราณกาล ภูเขาอกทะลุคือภูเขาที่โดดเด่นอยู่ในตราประจำจังหวัด Phatthalung เขาลูกนี้มีความสำคัญเพราะทำหน้าที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมือง Phatthalung และไม่ว่าจะมองจากมุมใดๆที่ห่างไกลออกไปตั้งตระหง่านสูงโดดเด่นเห็นได้ชัด วังเจ้าเมือง Phatthalung ประกอบด้วยวังเก่าและวังใหม่ในอดีตวังแห่งนี้เคยใช้เป็นสถานที่ว่าราชการและเป็นที่พักอาศัยของเจ้าเมือง Phatthalung มีความสวยงามโดดเด่นปัจจุบันถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอาคารสถาปัตยกรรมเรือนไทยท้องถิ่นภาคใต้ที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด Phatthalung ปัจจุบันเปิดให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปเข้าชมในวันและเวลาราชการ พระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วเป็นปูชนียสถานที่ล้ำค่าเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเมือง Phatthalung เชื่อว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นวัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วเดิมชื่อวัดบางแก้วได้เปลี่ยนแปลงชื่อวัดเป็นวัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วตามประกาศสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2561 เป็นวัดโบราณหลักฐานทางเอกสารประเภทตำนานเล่าประวัติวัดไว้ตำนานมุกปาฐะกล่าวว่าเจ้าพระยากุมารกับนางเลือดขาวเป็นผู้สร้างเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช 1492 ต่อมาพุทธศักราช 2493 ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากเกาะลังกามาบรรจุไว้ในพระมหาธาตุเจดีย์เข้าใจว่าวัดเขียนบางแก้วน่าจะสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างพระมหาธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาพุทธศักราช 2486 วิหารคดล้อมรอบพระบรมธาตุเจดีย์ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยอุโบสถหันหน้าไปทางทิศตะวันออกขนาบกับคลองบางแก้วใบเสมาหินทรายสีแดงรอบอุโบสถเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้นศาลาการประเรียนพิพิธภัณฑ์สังฆรักษ์จัดแสดงวัตถุโบราณโบสถ์พราหมณ์โคกแขกชีตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือวิหารถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาโคกวิหารตอนบนมีชิ้นส่วนพระพุทธรูปจำหลักจากหินทรายสีแดงศิลปะอยุธยาพระแก้วคุลาศรีมหาโพธิ์ประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวิหารพระพุทธรูปสองพี่น้องประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโคกเมือง วัดคูหาสวรรค์วัดคูหาสูงหรือวัดสูงตามความในหนังสือทำเนียบวัดจังหวัด Phatthalung สร้างเมื่อพุทธศักราช 1924 ในหนังสือพระกัลปนาวัดเมือง Phatthalung สมัยอยุธยาระบุว่าพระราชมุนีสมเด็จเจ้าพระโคร่วมกับพระครูธรรมรังสีพระมหาเถระพุทธรักขิตพระครูบุษเทพพระหมื่นเทพบาลสร้างวัดบริเวณถ้ำคูหาสวรรค์และก่อพระพุทธรูป 20 องค์สร้างพระเจดีย์ 7 องค์เข้าถวายพระราชกุศลเข้าไปยังกรุงศรีอยุธยาต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ได้รับการบูรณะและสร้างเพิ่มเติมขึ้นอีก 17 องค์ พุทธศักราช 2471 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสวัดคูหาสวรรค์และได้ทรงจารึกพระปรมาภิไธยปปร 25 10 71 ไว้ที่เพิงหน้าถ้ำ พุทธศักราช 2502 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จประพาสถ้ำคูหาสวรรค์ได้ทรงจารึกพระปรมาภิไธยพปรและสก 17 3 2502 ไว้ที่เพิงผาหน้าถ้ำ วัดเขาอ้อแต่เดิมเป็นสำนักทิศาปาโมกแบบเดียวกับประเทศอินเดียก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 800 โดยพรหมณาจารย์ที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียในยุคดราวิเลียนยาตราสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงโปรดเกล้าพระราชทานพระพุทธรูปหล่อด้วยสำริด1องค์พระพุทธรูปหล่อด้วยเงิน1องค์ไว้แก่วัดเขาอ้อชาวบ้านเรียกพระพุทธรูปทั้งสองว่ารูปเจ้าฟ้าอิ่มและรูปเจ้าดอกมะเดื่อ วัดเขาอ้อสำนักตักศิลาไสยเวทแดนใต้สืบสายทอดวิชาต่อกันมาในยุคเก่าก่อนบรรดาเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณลักษณะวิเศษจะมาเรียนสรรพวิชาต่างๆที่วัดเขาอ้อแห่งนี้ ศรัทธาบารมีพระอาจารย์นำชินวโรเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนวัดดอนศาลาสันนิษฐานไว้ว่าสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2033 ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะภายในวัดเรื่อยมาโดยเฉพาะการสร้างพระอุโบสถจากดำริของพระอาจารย์นำชินวโรเมื่อปีพุทธศักราช 2513 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2519 ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จารึกพระปรมาภิไธยย่อภปร.ไว้ที่หน้าบันและขอบประตูหน้าต่างอุโบสถทุกบานพร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อเป็นค่าจ้างให้แก่ช่างจิตรกรรมฝาผนังที่ได้เขียนภาพถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติและทศชาติชาดกในพระอุโบสถ วัดวังเป็นวัดโบราณที่มีความสำคัญคู่กับเมืองพัทลุงมาตลอดสมัยรัตนโกสินทร์เพราะอดีตเคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาของข้าราชการเมืองพัทลุงอุโบสถก่อด้วยอิฐถือปูนมีระเบียงคดล้อมรอบภายในระเบียงคดมีพระพุทธรูปปูนปั้นประดิษฐานอยู่จำนวน108องค์ภายในอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนังทั้ง4ด้านเขียนด้วยสีฝุ่นเรื่องพุทธประวัติเทพชุมนุมเจดีย์ก่อด้วยอิฐถือปูนฐานแปดเหลี่ยมรองรับฐานบัวย่อมุมไม้12ลวดลายแข้งสิงองค์ระฆังคว่ำแบบลังกาไม่มีบัลลังก์ขนาดเจดีย์สูงประมาณ20เมตรพระยาพัทลุงทัพณพัทลุงเป็นผู้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2403 ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 4 วัดสุนทราวาสเป็นวัดเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นเป็นลำดับที่3ในจังหวัดพัทลุงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3วัดได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่โดยพระอุดมปิฎกสอนพุทธสโรยังเป็นผู้ริเริ่มการสวดถวายอดิเรกหรือถวายพระพรแก่พระมหากษัตริย์หลังเสร็จสิ้นการพระราชพิธีต่างๆโดยใช้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4สืบทอดจนถึงปัจจุบัน อุโบสถวัดสุนทราวาสเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนศิลปะไทยผสมผสานจีนรูปแบบพระราชนิยมในรัชกาลที่3บนหลังคาประดับรูปสิงโตจีน2ตัวภายในประดิษฐานพระประธานและพระพุทธรูปบริวาร2องค์ศิลปะพื้นบ้านมีกำแพงแก้วล้อมรอบใบเสมาเป็นปูนปั้นลวดลายพันพฤกษาซุ้มประตูเข้าในเขตกำแพงแก้วมี2ซุ้มหน้าบันประดับลายปูนปั้นรูปดอกไม้เว้นซุ้มประตูหน้าที่ด้านหนึ่งประดับรูปราหูอมจันทร์อีกด้านเป็นรูปดาวดาวิด คติธรรมความศรัทธาที่แฝงกับงานศิลปกรรมพิพิธภัณฑ์วัดสุนทราวาสเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จิตรกรรมฝาผนังอุโบสถวัดวิหารเบิกเขียนเรื่องพุทธประวัติตอนมารผจญรูปเรือนแก้วรูปฤาษีและเทพพนมเทพชุมนุมทศชาติชาดกตามประวัติกล่าวว่าผู้เขียนภาพคือหลวงเทพบัณฑิตสุนประมาณพุทธศักราช 2403 จิตรกรรมฝาผนังอุโบสถวัดวังเขียนเรื่องพุทธประวัติตอนมารผจญเริ่มตั้งแต่ประสูติจนปรินิพพานผนังด้านหลังพระประธานเขียนภาพเรือนแก้วรูปเทพพนมเทพชุมนุมฝีมือแบบเดียวกับจิตรกรรมฝาผนังอุโบสถวัดวิหารเบิก เมืองเก่าชัยบุรีสถานที่เรียนรู้ทางธรรมชาติและทางประวัติศาสตร์ที่สักการะเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจปกป้องคุ้มครองเมืองภูมิศาสตร์ธรรมชาติสร้างสรรค์ความสวยงามเหล่านี้ล้วนสื่อให้เห็นถึงความสามารถของเจ้าเมืองในอดีตที่คำนึงถึงองค์ประกอบหลักๆสถานที่ตั้งเมืองความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพัฒนาความปลอดภัยรวมถึงทัศนียภาพในทุกๆด้าน แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งพบบริเวณเมืองเก่าเช่นเจดีย์ก่ออิฐถือปูนย่อมุมไม้12พบบริเวณวัดเขาช้างเสื้อเมืองชัยบุรีตามหลักฐานที่ได้บันทึกเก็บไว้มาตั้งแต่อดีตก็ระบุว่าเมืองพัทลุงเขาชัยบุรีจัดตั้งขึ้นเป็นเมืองสมบูรณ์ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยาหรือเมื่อประมาณพุทธศักราช 2223 Phatthalung เมืองเก่าแก่แต่โบราณ ปรากฏหลักฐานประวัติความเป็นมาทางโบราณคดี ศาสนวัตถุ ปูชนียสถาน อนุสรณ์สถาน และมรดกสืบสานทางวัฒนธรรม ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ชั่วกาลนาน